นี่คือทางเลือกทางออกที่อีสานบ่เจ้าเอามาบอก แต่เห็นผล สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ สมุนไพรดีมีคุณภาพ ทำแล้วเห็นผล รีบหารีบทำ ถ้าผู้ใดเป็นตามอาการที่อีสานบ่เจ้าสิว่าต่อไปนี้นะครับ วิงเวียนหัว มักมีอาการวูบวูบนะพี่น้องนะ แล้วก็น้ำในหูบ่ท่อกัน โรคกระเพาะ บ้านหมุนแบบนั่งอยู่จักพักหนึ่งพอลุกขึ้นน่ะเซและๆนั่นแหละครับ นั่นคือพวกบ้านหมุน และเป็นผลดีต่อคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนโรคไต อาการบวมน้ำเท้าน้ำขานะครับ นี่คือประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงจากผู้เอาไปเฮ็ดเอาไปทำแล้วก็ได้ผลดีนะครับ เป็นสมุนไพรหาง่ายๆ มีอยู่ทั่วไปบ่ต้องซื้อบ่ต้องเสียตังค์ขอเพียงแค่หา
มาค่ะ จะพาไปดูและพาไปเก็บนะคะ นี่ค่ะ ต้นน้ำนมราชสีห์ค่ะ
ลักษณะนี่เลยนะครับ ต้นน้ำนมราชสีห์นะครับ เบิ่งเอานะครับนี่ ถ้าเขาเด็ดใบมันก็สิมียางออกมานะครับ นี่ยางมันเห็นบ่นะครับ ถ้าผู้ใดเป็นปากนกกระจาบก็เอายางตัวนี้ไปทาหายแน่นอนนะครับ วิธีการเก็บเดี๋ยวสิให้อีหล่าเก็บให้เบิ่งนะครับ นี่คือต้นน้ำนมราชสีห์นะครับ
ค่ะเอาทั้งรากเลยค่ะ
เอาถอน ถอนเอาถึงหากมันนะพี่น้องนะถอนเอามา นี่จังสี่เลยนะครับ ถอนเอาเบิดหรือสิบ่เอาก็ได้บ่เป็นหยังนะครับ เอาความจริงเอาได้เบิดทุกส่วนทุกส่วนของต้นน้ำนมราชสีห์นะครับ นี่
ต้นใหญ่มาก
เก็บมาได้ล้างน้ำสะอาดนะพี่น้องนะนี่เก็บมาเพื่อเป็นตัวอย่างขั้นตอนต่อไปอีสานบ่เจ้าสิบอกได้จังสี่แล้วให้พี่น้องเอาไปสับหรือว่าไปหั่นเป็นชิ้นน้อยๆนะพี่น้องแล้วก็ไปตากแดดให้แห้งนะจากเมื่อก็สร้างขอให้มันแห้งเท่านั้นเอง <laughs> ง่ายๆ วิธีทำกิน ให้พี่น้องเอาไปจากประมาณกำมือหนึงนะพี่น้องนะกำมือหนึงแล้วก็ไปต้ม หรือสิเอาเฮ็ดเป็นชงชาจากหยิบหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำห้อนเท่านั้นเองนะครับ การกินก็ถ้าความจริงเนี่ยกินเช้าเที่ยงเย็นก็ได้นะพี่น้องหรือเช้าเย็นยังเสียก่อนหรือหลังอาหารบ่มีผลนะครับขอให้กินเท่านั้นทุกอาการที่ว่ามานั่นดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นอีหลีบ่ว่าสิ ตามที่ว่ามานั่นแหละนะครับ ดีแน่นอน แล้วสิใช้ระยะเวลาโดนปานใด ใช้เวลาจักมื้อที่สิเห็นผลว่าติ แล้วแต่อาการที่ว่ามานะพี่น้อง ถ้าโรคกระเพาะจั่งซี้ก็ประมาณจาก 7 มื้อถึง 10 มื้อ ถ้าบ้านหมุนวิงเวียน น้ำในหูบ่ท่อกัน ประมาณจาก 2 อาทิตย์นะครับ ถ้าไตจั่งซี้ก็ หรือว่าพวกเท้าขาบวม ไอ้จั่งซี้นะพี่น้อง ก็ประมาณเดือนขึ้นนะครับ อันนี้อยู่ที่แต่ แล้วแต่อาการของแต่ละคนนั่นแหละนะครับ อันนี้เขาก็แบบเป๊ะๆ มันบ่มีดอก อันนี้แค่ต้นหญ้าต้นสมุนไพรธรรมดาบ้านเฮานะ นี่คือทางเลือกทางออกที่อีสานบ่เจ้าเอามาบอก แต่เห็นผล นี่ถ้านำบ้านเฮาหาบ่ยาก ทำบ่ยาก สิยากแน่แต่คนในเมืองที่สิ <laughs> ยากแน่นะพี่น้อง หรือถ้าอยากหาก็ออกมานอกทุ่งนะครับ อันนี้มีอยู่ทั่วไปนะครับ บ่ต้องซื้อก็หาได้นะครับ ก็ด้วยผู้ใดเป็นตามที่ว่ามานะพี่น้อง มีของบ้านๆ เฮาเอง หาง่าย เฮ็ด ทำได้นะครับ บ่ต้องไปพึ่งผู้ใดดอก พึ่งเจ้าของนี่แหละ ปลอดภัย 100% สวัสดีครับ